อยู่ใกล้ไม่ได้หรอก ขวางทาง ขวางทางเวลามันกินขวางทางมันไม่ได้หรอกมันชนหมดอะแหละอีตัวนี้นี่ ขัดหูขัดตาชนหมด ขวดกันจ้า เก็บใส่กระเป๋านี่เลย ทุกคนวันนี้อากาศร้อนอบอ้าวมากเลย เดี๋ยวเรามาดื่มเครื่องดื่มกัน เปิ้ลน่ะเป็นคนที่ชอบดื่มเครื่องดื่มพวกแบบนี้มากเลย เดี๋ยวอีตัวไหนพาเข้าป่า มันจะพากันเข้าป่าอีกแล้วเผลอไม่ได้ หรือว่ามันท้องอืดหรืออะไรก็ตามแต่ที่มันรู้ตัวว่ามันไม่สบายน่ะ มันจะหากินพวกใบไม้แบบนี้แหละค่ะ บางทีมันก็ชอบกินเถาวัลย์ทุกคนสังเกตไหมวัวควายมันชอบกินใบเถาวัลย์ไม่รู้ว่าเปิ้ลก็ไม่รู้ว่ามันคือมันคือสมุนไพรอะไร ไปจ้าไป เราไปเลี้ยงควายกันทุกคน กิจวัตรประจำวัน เร็วๆ เป็นควายดีๆไม่ชอบอยากเป็นยีราฟคอยาว ดิงเดาะดูเลยสองตัวบาทนี้ก็คันเหลือเกิน คัน ไปจ้าไป ไปไปไปไม่ต้องไปหันมองเขา มีฝูงมา ฝูงควาย ไอ้ที่หันมองเขานี่จะไปหาเรื่องเขาน่ะนี่ เฮ้ย ใจยักษ์ใจหมาน จดอักระนะเอง เห็นแต่อย่างนี้นะเขาทู่ๆแบบนี้นะ จิตใจโอ้โหอำมหิตน้ำมันน่ะ อีใจร้ายอีผีเสื้อสมุทร ใครอยู่ใกล้ไม่ได้หรอก ขวางทาง ขวางทางเวลามันกินขวางทางมันไม่ได้หรอกมันชนหมดอะแหละอีตัวนี้นี่ ขัดหูขัดตาชนหมด เปิ้ลชอบเรียกมันอีผีเสื้อสมุทร อันนี้ คือกระเป๋าผ้าพับได้ที่เปิ้ลพกไว้ติดกระเป๋าเวลามาเลี้ยงควายเป็นประจำ พกเอาไว้เวลา ใส่พวก ผักป่า หรือไม่ก็เก็บขวดใส่ เดี๋ยวเรามาเก็บขวดกันนะทุกคน ขวดกันจ้า เก็บใส่กระเป๋านี่เลย เก็บขวด ขวดเยอะแยะเลยทุกคน กระเป๋าเต็มแล้ว ขี้เรมากๆเลยจรุนเอ้ยมึง ขี้เหร่จังเลย ไอ้จรุนน้อย จรุนน้อยหอยสัง เออปรนาเอง ผมแต่ปัว ใหญ่แต่ท้องท้องย้วยแล้วมึงอะ ไปเร็วๆเขาจะไปกันแล้วไอ้หนูนู่น เขาขึ้นถนนลาดยางแล้วไปเร็ว พากันยืนออไปนะยืนออตรงนั้นแหละ ตีเนียนจะเข้าป่า มันมีไม่กี่ตัวหรอก ที่ชอบพาเขาไปอ่ะ ควายคอกนี้ต้องปล่อยสักเที่ยงนุ่นดัดนิสัย นิสัยไม่ดี เหนื่อยนะเลี้ยงควายคอกเนี้ย เจ็บคอทุกวัน มันมีการยืนมองเจ้าของด้วยนะเวลาถ้ามันจะแอบอ่ะ ถ้ามันจะแอบเข้าป่ากันนะมันจะยืนมอง มองหาเจ้าของก่อนมองซ้ายมองขวา นั่นนะ มันยืนมองก่อน มันจะพากันยืนมองว่าใช่ไหมว่าดูอีหลง อีที่เขาหักข้างหนึ่ง ดูมันยืนมอง มันจะยืนมองหาเจ้าของ ว่าเจ้าของอยู่ตรงไหน เผลอก่อนทะมึงกูเข้าป่าตอนนั้นแหละประมาณนั้นแหละมั้งสงสัยความคิดมันมันคิดแบบนั้นแหละ อย่าให้เผลอเผลอเมื่อไหร่กูเข้าป่า แต่ให้เข้าจริงๆ พากันวิ่งออกมาไม่กินหรอก ข้างในป่านะนะ ข้างในป่าแบบเนี้ยหญ้าเยอะมากข้างในอ่ะ ไม่กินจ้า ให้เข้าไปปุ๊บพากันเดินหาทางออก จะออกอย่างเดียว แต่พอเวลา ไม่ให้เข้านะจะหาทางเข้าอย่างเดียวเลย แอบหนี ทุกคนวันนี้อากาศร้อนอบอ้าวมากเลย เดี๋ยวเรามาดื่มเครื่องดื่มกันเปิ้ลน่ะเป็นคนที่ชอบดื่มเครื่องดื่มพวกแบบนี้มากเลย เดี๋ยวเราใช้กรรไกรนี้งัด ใช้ตรงนี้เปิด เปิดฝาขวดมันนะทุกคน กรรไกรนี้น่ะเปิ้ลซื้อไม่ใช่เปิ้ลซื้อดีแม่ซื้อมาให้ แม่ซื้อเอามาให้ใช้ได้ประมาณสี่ปีแล้วแหละยังใช้งานได้ดีนะ ยังคมด้วยตัดผัก ตัดผักก็ได้ เอาไว้ทำเป็นที่เปิดฝาขวดก็ได้เนี่ย งัดแบบสบายๆเลย ซื้อเก็บไว้ติดบ้านไว้สักอันหนึ่ง ใช้งานได้ดี หลายปีแล้วนี่ วันนี้อากาศร้อนอบอ้าว ทั้งๆที่มีลมนะเนี่ย แดดก็ไม่มี ฟ้าครึ้ม นี่ถ้าฝนตกคงตกหนักนะแบบอากาศร้อนอบอ้าวแบบเนี้ย วันนี้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายมาสถานที่ตรงนี้ หลายเจ้าอยู่ วัวควาย แต่ทางฝั่งนี้ไม่ค่อยมีหญ้าให้กินหรอก ต้องเข้าป่า มันจะมีป่า เนี่ยแบบเนี้ย ต้องเข้าป่าเข้าไป ข้างในอะหญ้าเยอะ แต่ว่าควายเปิ้ลมันไม่รู้เป็นอะไร เวลาให้เข้าน่ะ มันจะหาทางออก มันไม่ค่อยกินหรอก แต่เวลาไม่ให้เข้า มันเข้าดีนะ มันจะหาทางเข้าอย่างเดียวเลย ไม่ใช่แค่ควายเปิ้ลแค่คนเดียวหรอก วัวควายคนอื่นก็เป็น สงสัยแมงมันกัดหรือเปล่า น่าจะใช่เนาะ ช่วงช่วงนี้มันก็หน้าฝนนะ ไอตัวเหลือบอะไรอะยุงก็เยอะด้วย แมงกัดแล้วมันอยู่ไม่ได้ แต่หญ้าเยอะมากเลยข้างในอะ พี่ตัวไหนพาเข้าป่า มันจะพากันเข้าป่าอีกแล้ว เผลอไม่ได้ มันพากันมายืนออกัน ตีเนียนไง ตีเนียนอยากเข้า คือ คือต้องมีตัวนำ ถ้ามีตัวนำสักตัวหนึ่งเข้าไปปุ๊บ มันก็จะเข้าไปหมดเลย แล้วมันรู้ด้วยนะ เวลาเราเดินมาแบบเนี้ย มันรู้นะ ต่อให้เราเดินเงียบขนาดไหนนะ มันก็ยังหันมามองเห็น นะเริ่มหันหัวเข้าไปแล้ว ไอ้ตัวน้อยเนี่ยพาเข้า เดี๋ยวเราไปตีดากมันก่อน พวกนี้ต้องโดนตีดาก เออ เข้าไปเลยนะ พากันเข้าไปเลย โดนเดี๋ยวนี้แหละ เออ ควายเปิ้ลน่ะ มัน มัน มันชอบกินไอ้พวกยอดกระถินมากเลยทุกคน แล้วก็ อะไรอ่ะ ไอ้ใบมะขามเทศน่ะ เนี่ยมันพากันมากินใบมะขามเทศกัน ปล่อยให้มันกินไป เราก็ยืนเฝ้ามันแถวเนี้ย เฮ้ย อย่าไปกินเยอะนะเว้ย ขี้เหม็น กินของพวกนี้ขี้เหม็นนะ จริงอ่ะ ปกติน่ะ เห็นเขาว่านะ คนเฒ่าคนแก่ที่เขาว่ากันอ่ะ เขาบอกว่า วัวควายน่ะ มันจะรู้ตัวมันเองว่า ถ้ามันไม่สบายตัว มันไม่สบายตัว หรือไม่มันเป็นไข้ หรือว่ามันท้องอืดหรืออะไรก็ตามแต่ ที่มันรู้ตัวว่ามันไม่สบายเนี่ย มันจะหากินพวกใบไม้แบบนี้แหละค่ะ บางทีมันก็ชอบกินเถาวัลย์ ทุกคนสังเกตไหม วัวควายมันชอบกินใบเถาวัลย์ ไม่รู้ว่าเปิ้ลก็ไม่รู้ว่ามันคือ มันคือสมุนไพรอะไร ไม่รู้ว่ามันคือใบอะไรต้นอะไร บางทีมันก็กินยอดตำลึงพวก ตำลึงอ่ะมันกินทั้งเถานะ เพราะว่า เขาบอกว่า มันจะมีสมุนไพรพวกนี้มันจะช่วยแก้ แก้ไข้แก้ท้องอืดอะไรของเขานี่แหละ ไอ้พวกวัวควายอ่ะมันจะรู้ มันจะรู้ตัวของมัน แล้ว เวลามันเข้าป่าเพื่อนสังเกตดูนะ วัวควายเวลาเข้าป่านะ มันไม่ใช่ว่าจะเล็มแต่หญ้าอย่างเดียวนะทุกคน มันก็กินใบอันนั้นมั่ง ใบอันนี้มั่ง มันก็น่าจะรู้ตัวแหละมั้งว่า ตัวมันก็ไม่ค่อยจะสบายตัวแบบนี้หรือเปล่า มันถึงได้เล็มอันนั้นนิดนึง อันนี้นิดนึง เพื่อที่จะว่า ไม่ให้กินแต่อย่างใดอย่างหนึ่ง ไม่ให้ท้องอืดมากเกินไปแบบนี้มั้ง เพราะว่า วัวควายอ่ะมันมันกินหลากหลายอยู่แล้วไง พวกเนี้ยสัตว์พวกเนี้ยมันจะกินหลากหลายอยู่แล้ว ถ้ามันกินแค่อย่างใดอย่างหนึ่งอ่ะ มันมันต้องไม่ดีอยู่แล้วใช่ไหม อะไรที่มันมากเกินไปอ่ะมันก็ไม่ดีอยู่แล้ว มันก็ต้องกินอันนู้นนิดนึง อันนี้นิดนึง เพื่อที่จะให้ระบบลำไส้ระบบกระเพาะของมันทำงานได้ดี อันนี้มันก็คือความ แบบว่าความรู้ของสัตว์อะเนาะ สัตว์มันรู้น่ะ นี่นะทุกคน ถ้าใครที่อยากได้วัวควายไปเลี้ยง เฒ่าแก่รับซื้อวัวควายนะคะ ถ้าอยากได้วัวควายมาซื้อที่หมู่บ้านนี้ได้นะ ควายเป็นร้อยร้อย วัวเป็นร้อยร้อย เยอะมาก อันนี้ยังน้อยนะเนี่ย ที่คอกนี้ก็น่าจะมีเป็นร้อยคอกอะ่ะ เจ้าหนึ่งก็ หลายสิบตัวนะ แต่ละคนนะ ก็เฉพาะของของเปิ้ลคอกเปิ้ลก็หกสิบแล้วใช่ไหมล่ะ แล้วของคนอื่นๆอีกอะ สามสิบยี่สิบแบบเนี้ย วัวก็ไม่ใช่น้อยๆ